สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกรกฎหรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของราศีกรกฎนะ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม จนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ หรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎคือเพิ่มเวลาเกิดจังหวัดเกิดเข้าไปด้วยนะคะ เป็นลัคนานะของตัวเองเลยนะ เป็นพื้นดวงชะตาของตัวเองเลยนะคะ ก็ต้องไปดูดวงกับหมอดูโหราศาสตร์นะ หรือว่าหมอดูที่ท่านเคารพรักนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงด้วยโหราศาสตร์ แล้วก็ไพ่ยิปซี ดาวความรักของชาวราศีกรกฎเนี่ยคือดาวเสาร์นะ คู่ครองคนรักของชาวราศีกรกฎนะ จะเป็นลักษณะเหมือน เอ่อ คนอายุแก่ๆนะคะ เออ ไม่รู้ว่าเขาหน้าแก่หรือเปล่านะ แต่คือลักษณะนิสัยของเขานะคะ เขาจะเป็นบุคคลที่ค่อนข้างที่จะยึดมั่นถือมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีความถูกต้องนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเหมือนคู่เวรคู่กรรมเลยนะนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีลักษณะบุคลิกท่าทาง เหมือนคนที่มีอายุมากนะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นผู้ที่มีความรู้นะคะ แล้วก็ประสบการณ์นะคะ หรือว่าเป็นคนหัวโบราณด้วยนะคะ เป็นคนที่ชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นคนที่มักที่จะยึดมั่นถือมั่นขนบธรรมเนียมประเพณีอะนะคะ แม้เขาจะมีอายุน้อยกว่าชาวราศีกรกฎ แต่เขามีลักษณะความคิดความอ่านนะคะ เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่โตกว่าชาวราศีกรกฎอีกนะคะ หรือว่าอาจจะหน้านะคะไปก่อนวัยก็ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลคนนั้นว่าในพื้นดวงชะตาของเขาเนี่ยคือมีดาวอะไรอยู่ในลัคนาราศีนะคะ เออเป็นคนสวยเป็นคนหล่อนะคะ แต่ว่าคือเป็นคนที่เหมือนกับว่าจิตใจของเขายึดมั่นถือมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ แล้วก็มาในรูปแบบของคู่กรรมเก่าด้วยนะคะ เป็นบุคคลเก่าๆ เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นนะคะ ในสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆนะคะ อาจจะด้วยการที่ปลูก เอ่อ ไปถูกปลูกฝังนะคะ มาจากบุคคลในครอบครัวนะ หัวโบราณนะคะ ตระกูลเก่าอย่างเงี้ยนะคะ ผู้ดีเก่าด้วยก็ได้นะคะ ชาวราศีกรกฎหรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ตัวของท่านเองเนี่ย มีดาวประจำตัวคือดาวจันทร์นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะรูปร่างหน้าตาสวยหล่อนะคะ ผิวขาวนะคะ ผิวขาวเหมือนคนจีนเหมือนคนโซนเอเชียนะคะ คนไทยที่ออกจะผิวขาวตี๋ๆนะ คนจีนนะ คนญี่ปุ่นประมาณนี้เลยนะคะ ลักษณะนิสัยก็เป็นคนที่เซนซิทีฟอ่อนโยนนะคะ จิตใจ รวนเรแปรปรวนง่ายหวั่นไหว นะคะ เป็นคนที่หวั่นไหว ต่อสิ่งแวดล้อม ต่อบุคคลนะที่เข้ามาเหมือนกับว่าเออนะอาจจะเข้ามาจีบมาสานสัมพันธ์เนี่ยเป็นคนที่หวั่นไหวนะแต่ถ้าได้แต่งงานหรือว่ามีครอบครัวเป็นคนที่รักครอบครัวรักคนรักนะรักแฟนมากเลยนะคะเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจนะคะเชื่อมั่นในตัวเองมั่นใจในความสวยความหล่อของตัวเองนะคะเป็นคนที่อาจจะ มีความ ขี้ใจน้อยนะคะขี้น้อยใจแต่ถ้าหากชาวราศีกรกฎที่มีอายุมากๆนะคะลดความเจ้าชู้หน่อย นะลดความกลุ้มกลิ่มหน่อยนะคะเราไม่ได้ให้ลดความหล่อหรือว่าลดความสวยแต่ให้ลดในเรื่องของความคิดเหมือนเด็กอะนะคะถ้าเพิ่มความที่มีความมั่นคงนะคะมีวุฒิภาวะที่เหมือนเอ่อเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยนะคะมองเห็นอนาคตมากๆเนี่ยนะจะทำให้ชีวิตครอบครัวของชาวราศีกรกฎไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าชาวราศีกรกฎเป็นเหมือนปูไงปูเดินไม่ตรงนะคะเดินเป๋ไปเดินเป๋มานะความคิดความอ่านอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้อยู่กับร่องกับรอยนะคะเดี๋ยววินาทีนี้ก็เปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ตามลัคนาราศีนั่นแหละนะคะแต่ว่า ก็ไปดูที่ลัคนานะคะว่ามีดาวอะไรที่เหมือนกับสถิตทับลัคนาอยู่บางทีถ้ามีดาวพฤหัสนะคะก็อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎที่มีความ คิดความอ่านเป็นผู้หลักเป็นผู้ใหญ่นะยึดมั่นถือมั่นในคุณธรรมคุณงามความดีจริยธรรมก็ได้ นะกลุ่มชาวราศีกรกฎเนี่ย มักที่จะเป็นที่โดดเด่นนะคะเป็นที่สนใจเป็นที่หมายตาหมายใจสาวๆหนุ่มๆนะเพราะว่าเป็นคนที่แบบผิวขาวไงนะสมัยนี้ก็มาโทนที่แบบว่าเออ คนที่ชอบคนผิวขาวๆตี๋ๆนะคะหมวยๆอะไรเงี้ยอะไรที่มันขาวออร่าเปล่งประกายเนี่ยมันจะโดดเด่นมากนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเรื่องราวความรักของชาวราศีกรกฎนะคะอดีต นะคะชาวราศีกรกฎหรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะคะ ดวงความรักเป็นอย่างไรเรามาดูที่คนโสดก่อนนะคะคนโสดมีดวงความรักเป็นอย่างไร มาดูสถานการณ์ความรักของคนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักของคนโสดอืม คนโสดนะคะอาจจะต้องเหมือนกับว่า รอคนที่เหมือน ถ้าเป็นคนที่ไปคบไปคุยอยู่กับคนที่เขาไม่โสดล่ะ ไปคบไปคุยอยู่กับคนที่เขาแต่งงานมีครอบครัวนะหรือว่าตัวชาวราศีกรกฎเองยังมีพันธะอยู่ นะคะก็อาจจะเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ตัวเองต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนนะ ถ้าจะเหมือนกับว่าอยากได้รักแท้นะอยากมองหารักแท้ตามหารักแท้เนี่ยนะก็ต้องเหมือนว่าดูฝ่ายตรงข้ามด้วยว่าเขาโสดหรือเปล่าหรือว่านะคะสำหรับ ชาวราศีกรกฎ สำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ คนมีคนคุยนะคะ คนมีแฟนเนี่ยเกิดอะไรขึ้น คนมีคู่คนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ อาจจะมีเหตุปัจจัยให้ห่างกันนะ ด้วยปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ ปัญหาครอบครัว ปัญหาความสัมพันธ์ที่เป็นมาแต่ดั้งเดิมนะคะ ปัญหากำลังจะหย่ากำลังจะเลิก กำลังจะจบความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาขยายกัน สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ จะได้เจอเนื้อคู่เมื่อไหร่นะคะ พลังงานของชาวราศีกรกฎ เป็นอย่างไรนะตอนนี้เวลานี้คนโสดนะคะ ความรักของคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง คนโสดก็โสดนะนะเก้าเหรียญนะคะ โสดแบบโสดแบบมีคุณภาพนะเออเก้าเหรียญนะโสดแบบร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ โสดแบบเออมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินมีเงินทองนะ มีความที่แบบถึงคิดถึง นะคะ อนาคตข้างหน้าวางแผนเพื่ออนาคตข้างหน้า หรือว่ากำลังที่จะมองหาใครสักคนหนึ่งนะที่จะเข้ามาในชีวิตนะคนโสดก็เหมือนกับว่าเป็นคนเลือกมากเลือกเยอะเหมือนกันแหละนะคะ การที่จะแต่งงานหรือว่าการที่จะใช้ชีวิตคู่กับใครสักคนหนึ่งมันเหมือนกับโอ้โหกว่าจะเลือกคนดีๆได้กว่าจะหาคนที่ใช่ได้เนี่ยนะกว่ายิ่งบางคนบางท่านนะคนโสดที่แบบ มาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอย่างเงี้ยนะโสดเลิกจากคนเก่าอดีตเก่าความสัมพันธ์เก่าเนี่ย ก็เหมือนกับว่าจะมองหาใครสักคนหนึ่งที่อาจจะมีคุณสมบัติห้ามด้อยกว่าคนเก่าด้วยนะคะ อยากได้คนใหม่ที่ดูดีเหมือนคนเก่านะคะ หรือว่าคนโสดที่กำลังจะโสดก็มีนะ โสดเหมือนโสดแต่ว่าโสดยังไม่เคลียร์นะคะ โสดยังไม่หย่ายังไม่เลิกนะคะ ยังมีพันธะ สัญญาเก่าๆยังมีความรู้สึกกับคนเก่าอยู่เนี่ยนะคะ ยังหวงแหนคนเก่าๆอยู่นะคะ รู้สึกว่ากำลังที่จะเคลียร์กำลังที่จะจบปัญหานะคะสำหรับคนโสดเพื่อที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ หากเคลียร์ตัวเองให้โสดแล้วนะคะ ความรักครั้งใหม่ของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไร ยังไม่เคลียร์ นะ เป็นช่วงของเหมือนกับว่าพยายามที่จะคุยนะ พยายามที่จะตกลงนะ พยายามที่จะไกล่เกลี่ยเคลียร์ความสัมพันธ์เก่านะคะ อาจจะตกลงที่เหมือนกับเออ เหมือนกับว่าจะกลับไปอ่ะนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่าคุยกันก็ไม่รู้เรื่องนะ กลับไปก็ไม่มีความสุขอยู่ดี งั้นลดสถานะให้เหลือเพียงแค่ความเป็นเพื่อน คนรู้จักไปก่อนนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎคนโสดเนาะ หรือว่าถ้าแบบว่าเคยเจอความรักความสัมพันธ์ที่คุยกันนะคะ แล้วอยากจะกลับไปคุยกับคนคนนั้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็ต้องรอโอกาสนะ ช่วงเวลาที่มันเหมาะสมนะ มันเหมือนกับว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องเคลียร์เลย นะคะ คนโสดเก็บไปก่อนนะคะ เรามาดูปัญหาของคนมีคู่กันบ้าง รู้สึกว่าหนักอกหนักใจสำหรับคนมีคู่เนาะ ปัญหาความรักของคนมีคู่ชาวราศีกรกฎเนี่ย ด้วยที่แบบคู่ครองคนรักนะ เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นนะ ในคุณธรรมคุณงามความดี ถ้าหากทำผิดต่อเขานอกใจเขานะคะ นอกลู่นอกทางไปแล้วนะ โอกาสที่จะได้รับ การให้อภัยมันก็ยากนะคะ เพราะว่าคู่ครองคนรักคือแบบ หัวแข็งนะคะ เพราะว่าคู่ครองคนรักเป็นดาวเสาร์ไงนะคะ คือแบบว่าเขาจะจบเขาจะเลิกอย่างเดียว เขายืนยันกระต่ายขาวเดียวว่าเขาจะจบจะเลิกกับคุณอย่างเดียวเลย เขาไม่ให้อภัยคุณนะคะสำหรับคนมีคู่เนี่ยก็เป็นปัญหาที่หนักและก็เหนื่อยนะคะ ในเมื่อจะจบนะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้ชาวราศีกรกฎคนมีคู่ ชีวิตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ พลังงานตอนนี้คนมีคู่รู้สึกว่านะ ดิ้นพลันพลานเลยนะนะคะ คนมีคู่คือแบบว่ามันเหมือนกับว่าถ้ามันกลับไป อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ กลับไปใช้ชีวิตคู่ที่มันมีความสุขไม่ได้อีกแล้วเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับว่า ต้องยุติแล้วล่ะ ต้องเคลียร์แล้วล่ะนะคะ ต้องเหมือนกับว่าไปมองหาคนอื่นคนใหม่แล้วล่ะนะคะ เพราะว่าคนเก่าเขารู้สึกว่าฉันไม่ไหว ฉันรับเธอไม่ไหวแล้วนะสำหรับใครที่มีปัญหาความรักชาวราศีกรกฎเนี่ย มันเหมือนกับว่าต้องยุติความสัมพันธ์แล้วนะคะ หรือว่าพยายามที่จะประคับประคองนะคะ ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เออ ยิ่งปัญหาที่ว่าเป็นรักสามเศร้าเป็น third party ขึ้นมา หรือว่าความสัมพันธ์หลายๆคนขึ้นมา ความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยขึ้นมาเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าไอ้ปัญหาเก่าก็ยังไม่เคลียร์นะ ดันไปดึงปัญหาใหม่เข้ามาอีก ไปดึงคนใหม่เข้ามาอีกนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือเจ็ดดาบเนี่ยนะคะ ระวังจะเจอนะคะ คนรักเก่า แฟนเก่านะคะ ฟ้องร้องหรือว่าเอาคืนด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎ นะคะสำหรับคนที่จดทะเบียนแต่งงานนะคะ ที่มีการจัดประเพณีนะคะ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีแล้ว หรือว่าจดทะเบียนสมรสแล้วก็จะต้องรอการเคลียร์ รอการสะสางต่อไปนะคะ เพื่อที่จะให้ปล่อยให้ฝ่ายคู่ครองคนรักนะคะ ไปเริ่มต้นใหม่ ไปมีชีวิตใหม่สักทีนะคะ เราจะได้ หมดเวรหมดกรรม <laughs> สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ดวงความรักนะคะ ถ้าหากคนมีคู่ นะเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คนมีคู่นะคะ แนะนำความรักของคนมีคู่ว่าอย่างไรเอ่ย คนมีคู่ควรทำอย่างไรคะ คนมีคู่นะคะ ก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ พูดคุยกันนะคะ ประนีประนอมนะคะ อย่า แข็งข้อนะ อย่าตั้งดาบใส่กัน ต้องพยายามเนี่ยเหมือนกับ เอ่อ ยอมรับความผิดนะคะ ความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็คุยกันดีๆ เคลียร์กันดีๆ เมื่อเคลียร์ตกลงกันแล้วเนี่ยนะคะ เคลียร์ให้มันเข้าใจไปเลยนะคะ ตกลงกันเลย เธอจะเอาเท่าไหร่ <laughs> นะคะ ก็ประมาณนี้เลย แต่ถ้าคุยไม่ได้เคลียร์ไม่ได้ ปัญหามันก็ยังคาราคาซัง ชีวิตก็ยังนะ อยู่ในวงเวียนความเจ็บปวดนะคะ อยู่ในความรู้สึกเดิมๆของฝ่ายตรงข้ามความเจ็บปวดนะคะ แล้วก็เหมือนว่าต้องทนคำคอริทานินเอ่อคำคอรหานินทาของนะสิ่งแวดล้อมสังคมรอบข้างเพื่อนอะไรเงี้ยนะคะ กว่าที่จะมาลงเอยกันกับคนรักใหม่ หรือว่า กว่าคนรักเก่าจะเชื่อใจไว้ใจเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าถ้าชาวราศีกรกฎอยากจะกลับไปคืนดีนะกับความสัมพันธ์เก่าคือตัวเองก็ต้องเหมือนกับว่าพิสูจน์นะคะตัวเองให้คนรัก ได้เชื่อใจได้ไว้ใจนะหากยังต้องการรักษาสภาพความเป็นครอบครัวนะที่น่ารักไว้อยู่เนี่ยชาวราศีกรกฎระวังนะคะว่าจะมีปัญหาเลิกลาจริงๆเลยอ่ะคือมันแตกแล้วอ่ะนะคะพอมันเป็นรอยร้าวแล้วมันจะเริ่มแตกนะมันจะพังทลายแล้วแต่ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันยังอยู่ต่อไปเนี่ยก็ต้องเหมือนกับว่า ยอมทุกอย่างนะฉันยอมรับผิดไม่มีข้อแม้ไปเลยทีเดียวนะคะมาดูไพ่แนะนำอะไรให้กับกลุ่มชาวราศีกรกฎ ความรักนะที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้สำหรับชาวราศีกรกฎ สามเหรียญนะคะมีการพูดคุยมีการตกลงมีการเคลียร์ความรู้สึกอะไรบางอย่าง นะมีการปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะว่าทำไม นะถึงคุยกันไม่ได้เคลียร์กันไม่ได้แต่ถ้าหากใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวจริงนะเป็นภรรยาหลวงนะเป็นคนที่ถูกต้องตามกฎหมายตามจารีตประเพณีหรือว่าเป็นเนื้อคู่กันจริงๆ นะคะแม้จะมีในเรื่องของ third party รักสามเศร้ามาทำให้ความรักความสัมพันธ์มันแตกแยกแตกร้าวแต่เชื่อว่านะคะชาวราศีกรกฎคู่ครองคนรักเนี่ยก็สามารถที่จะเหมือนกับว่ามีวิธีจัดการ นะวางแผนอะไรบางอย่างให้ความรักนี้มันเหมือนกับว่าอยู่กันต่อไปอ่ะ อยู่ต่อไปแบบนี้แหละนะไม่ต้องมีอะไรลึกซึ้งกันหรอกอยู่เพราะว่าเป็นคู่ผัวตัวเมียกันนี่แหละอยู่เพราะว่าจดทะเบียนสมรสกันนี่แหละนะคะไอ้คนที่เป็นเนื้อคู่กันจริงๆก็อยู่ไอ้คนที่ไม่ใช่นะก็อาจจะมีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่นะคะก็แค่นั้นเองนะคะปัญหาความรักมีแค่เหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันร้อนอ่ะนะคะน้ำมันกับไฟเวลามันอยู่ด้วยกันมันก็ลุกเผากันนะคะแต่ถ้าน้ำมันกับน้ำนะคะแม้ว่ามันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้แม้ว่ามันจะเข้ากันไม่ได้แต่มันไม่สามารถลุกเป็นไฟได้เพราะคนที่เป็นน้ำนะก็ยังยอมให้คนที่เป็นน้ำมันอยู่นะคะแม้เขาจะแข็งข้อแม้เขาจะไม่เข้ากับเราแม้เขาจะรู้สึกว่าไม่เหมือนเดิมนะแต่น้ำกับน้ำมันนะคะมันก็สามารถที่จะอยู่ใต้แล้วก็อยู่บนแยกชั้นกันอยู่นะคะแต่มันก็ยังอยู่ด้วยกันได้อยู่ในท้องทะเลนะอยู่ในภาภาชนะนะคะตรงไหนก็ได้นะคะเพราะว่ามันสามารถที่แบบเปลี่ยนรูปร่างนะปรับเปลี่ยนความคิดนะอยู่ด้วยกันได้แบบแบบเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นเป็นสามีภรรยาที่เคยดีต่อกันก็ได้เช่นกันสำหรับใครที่ต้องการเอ่อเก็บความรักความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะก็ขอให้ ใครที่เป็นเนื้อคู่กันจริงๆนะให้รักใคร่ กลมเกลียวกันนะคะ เหมือนกับว่าอารมณ์อร่วยหรือว่ายอมให้กันหน่อยนะคะ ผิดก็ต้องยอมรับผิดอย่างเงี้ยนะคะ ก็ความรักจะได้เหมือนกับว่าเออมีพ่อแม่ลูกนะสำหรับคนมีคู่ ส่วนคนที่เป็นหนุ่มโสดเป็นสาวโสดอะนะถ้าคนไม่ใช่สำหรับเรา ไม่ใช่เนื้อคู่ของเราพรหมลิขิตก็จะนำพาให้เขาเนี่ยเพราะว่าเอ่อดาวคู่ครองคนรักนะของชาวราศีกรกฎถ้าไม่ใช่ก็คืออยู่ในภพมรณะนะคะ คือใครที่ไม่ใช่เนื้อคู่นะไม่ใช่บุพเพสันนิวาสเนี่ยก็มีโอกาสที่จะจบไปหรือว่าเลิกไปนะคะ ห่างออกไปหรือว่าตัดออกไปนะคะ ก็เป็นเพราะใครไม่ใช่เนื้อคู่ก็ถูกตัดไปนะใครที่ใช่ก็จะอยู่ต่อไปนะก็เป็นเช่นนี้นะคะเป็นการที่กำลังที่จะเหมือนกับว่าเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะเป็นการสิ้นสุดของคู่รัก นะที่เป็นเหมือนกับอาจจะเป็นคนคุยคนที่ไม่ใช่ก็จะไม่คุยกันแล้วนะคะ จะไปมาไปหาคนที่เป็นเนื้อคู่กันแล้วนะแต่สำหรับคนที่เป็นเนื้อคู่กันเป็นสามีเป็นภรรยากันจริงๆน่ะนะคะ ก็จะอยู่ต่อไปแม้จะมีปัญหาอะไรกันก็ยังเคลียร์แล้วก็ตกลงนะคะ ทำความเข้าใจกันอยู่นะคะ เป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นนะคะ ก็เป็นดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎและก็ชาวลัคนาราศีกรกฎขอบคุณทุกการติดตามค่ะ